สวัสดีค่ะ หมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะ คนไข้ส่วนหนึ่งที่เป็นคนไข้ไตนะคะ ก็จะสงสัยว่าตัวเองใกล้ที่จะต้องฟอกเลือดไตหรือยัง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ หมอก็แบ่งคนไข้ออกเป็นสองกลุ่มอะค่ะ กลุ่มแรกที่คนไข้เป็นไตเรื้อรังนะคะ ค่อยๆไตเสื่อมมาเรื่อยๆ เช่นไตเรื้อรังระยะที่สาม แล้วก็เสื่อมมาเรื่อยๆ เป็นไตเรื้อรังระยะที่สี่ แล้วก็เป็นไตเรื้อรังระยะที่ห้า ในช่วงที่คนไข้ค่าไตเสื่อมลงเรื่อยๆ เช่นพอเป็นไตระยะที่สี่ เกือบๆจะเป็นไตระยะที่ห้า หมอก็อาจจะมีการคุยให้ฟังว่าคนไข้อาจจะมีการที่จะต้องเตรียมพร้อมแล้วว่าจะไปฟอกเลือดไตหรือว่าจะไปล้างทางหน้าท้อง หมอก็จะประเมินจากทางอาการแล้วก็จากผลเลือดนะคะ คนไข้ยังแข็งแรงสบายดี เช่นคนไข้ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ สามารถที่จะยังทานอาหารได้ ไม่มีคลื่นไส้อาเจียน นอนราบได้ค่ะ ไม่บวม ปัสสาวะก็ยังออกปกติดีค่ะ กลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้สบายดี แล้วก็ผลเลือดค่าการทำงานของไตยังไม่ได้แย่มาก ยังไม่ได้มีเกลือแร่ผิดปกติมากนักค่ะ ก็อาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟอกเลือดไตนะคะ ในกลุ่มนี้หมอก็จะเริ่มฟอกเลือดไตในคนไข้ที่ค่าการทำงานของไตแย่ลง โดยส่วนใหญ่ค่ะ ตัวเลขที่คนไข้จะชอบถามกันว่าแล้วตัวเลขเท่าไหร่ที่หมอจะแนะนำแล้วที่ว่าคนไข้จะต้องไปฟอกเลือดไตค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการที่จะต้องกำหนดไปเลยชัดเจนนะคะ เช่นว่าต้องร้อยหนึ่งไหมหรือต้องร้อยยี่สิบหรือว่าต้องตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะต้องไปฟอกเลือดไตแน่ๆ หมอจะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปอะค่ะ อย่างไรก็ตามตัวเลขส่วนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเกิด บี ยู เอ็น เกินหนึ่งร้อย แล้วก็ครีเอตินินเกินสิบค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะต้องได้รับการฟอกเลือด คนไข้ก็จะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นคนไข้อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ทานข้าวไม่ได้นะคะ หรือว่ามีอาการเพลียมาก มีปัสสาวะออกน้อยลง น้ำท่วมปอดอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนไข้ที่อาจจะยังไม่เคยเป็นโรคไตมาก่อนเลย หรือว่าเป็นไตเรื้อรังที่หมอยังไม่ได้คิดว่าจะจำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือด แต่ว่าเกิดสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลัน หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่คนไข้จำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดแล้วณขณะนั้น เช่นคนไข้ที่มีภาวะเลือดเป็นกรด คนไข้ที่มีน้ำท่วมปอด เช่นค่าการทำงานของไตยังไม่ได้แย่มาก แต่ว่าคนไข้มีโรคหัวใจที่การทำงานของหัวใจแย่มาก ขณะที่หมอให้ยาขับปัสสาวะในขนาดที่สูงสุดละ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ขับปัสสาวะออกมาได้ระดับเพียงพอที่ทำให้คนไข้ไม่เหนื่อยค่ะ หรือว่าคนไข้ไปทานยาบางอย่าง ทานอาหารบางอย่างที่ทำให้เกิดเกลือแร่โพแทสเซียมผิดปกติ จนถึงกับหัวใจเต้นผิดจังหวะ และหมอก็จำเป็นจะต้องให้รับการฟอกเลือด หรือว่าคนไข้อาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารกระตุ้นค่าของเสียหรือว่าค่าการทำงานของไตแย่ลงมีการที่ท้องเสียเฉียบพลันและทำให้ค่าของเสียค่าการทำงานของไตแย่ลงเฉียบพลันทำให้ปัสสาวะออกน้อยลงอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะหมอก็จะพิจารณาคุยเรื่องการฟอกเลือดเป็นรายๆไปนะคะซึ่งในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะคนที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดเฉียบพลันค่ะหลังจากที่ฟอกแล้วคนไข้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องฟอกเลือดตลอดชีวิตนะคะอันนี้ก็จะดูเป็นรายๆไปขึ้นกับว่าการตอบสนองกับการรักษาของคนไข้คนนั้นเป็นอย่างไร ค่าการทำงานเดิมไตเดิมของคนไข้เป็นอย่างไรนะคะหมอก็คิดว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่เวลาเป็นไตเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นไตเรื้อรังระยะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะคำถามในใจแรกๆเลยที่บางทีอาจจะไม่ได้ถามหมอนั่นก็คือเขาใกล้ที่จะฟอกเลือดแล้วหรือยังหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังระยะที่หนึ่ง สอง สามอะค่ะระยะเวลาจะค่อนข้างนานมากๆเลยถ้าเราดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนไตระยะที่สี่กับไตระยะที่ห้าค่ะอาจจะมีแนวโน้มที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดไตซึ่งจะเร็วช้าขนาดไหนก็อาจจะขึ้นกับการดูแลของคนไข้แต่ละคนการชะลอการเสื่อมของไตในคนไข้ทุกระยะค่ะสิ่งที่จำเป็นเสมอที่จะต้องดูนั่นก็คือการคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงอาหารเค็ม หลีกเลี่ยงยาบางอย่างที่ไม่จำเป็นเช่นยาสมุนไพรบางตัวแล้วก็ยาแก้ปวดกลุ่มเอนเสด รวมทั้งการที่ทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอะค่ะก็ควรที่จะรีบเข้าไปปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะแล้วก็ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ